โอ้ งานนี้มีบันเทิงเลยพี่น้อง รถไถไม่ไหวครับต้องเอาไมคโครมาเดินเหยียบ นวมจัดครับ โอ้น่าจะลั่นนั่นนี่ เดี๋ยวไปดูเขาโกยโคลนครับ ทั้งปลาทั้งปลาไหลแล้วมั้งนี่ อู้โคลนครับ นี่ต้องเอาโคลนออกก่อนครับแล้วก็ดินเข้าใส่ มาดูปลาหน่อยมีไหม พี ซี สองร้อยครับรุ่นหก ไหนเงินปลา แมงตับเต่าแมงอะไรเต็มเลย โอ้ถมดินมหาศาลนะพี่น้อง พันพันเที่ยวแล้วนี่ เหลือไหม ที่มันต้องรอให้เหลือน้อยๆก่อนเนาะ ปลาก็จะหนีไปฝั่งนู้นเลยเนาะ อู้สะเทือนนะครับ อู้ รุนแรงแท้ สงสัยต้นไม้นี้ก็น่าจะเอาลงครับ น่าจะงบเป็นแสนนั่นเองทมสระเนี่ย ผมว่านะ หรือว่าจะขุดคูไว้แค่นี้ โอ้โอ้จริงไหม แอล ซี หรือเปล่านี่ช่องล่างเราจะช่องล่าง แอล ซี นั่น ใหญ่มากครับ นานๆจะได้ถ่ายนะ ตั้งแต่คลิปแรกของผมหรือเปล่า ปลื้มปิติการโยธาครับ โซนหนองบัวบานนะพี่น้องตอนนี้ โอ้นี่ครับนี่ตัวหนึ่งนี่ยังใหญ่เลยนี่ ปลา โอ้น่าจะกั้นครัวตรงนี้ก่อนครับ ดินน่าจะเกือบได้แล้วมั้ง นี่เป็นน้องปลาตัวหนึ่งนี่ปลาช่อนและปลาดุก โอ้นี่จะเป็นปลาช่อน เดี๋ยวจะจับลงลงน้ำกลับขึ้น เดี๋ยวมาวางไข่หน่อย โอ้โหโคลนโคลนโคลน อืมลงโคลนพี่น้อง เดี๋ยวยังไงทีนี้แล้วก็ เอาดินเอาดินแห้งมาโปะได้บอกหรือยังไงต่อไป ตกโคลน แคเรียบนสองครับ ตอนเรือล่างน่าจะประมาณเจ็ดลูก แต่บุ้งกีเขาไม่ใหญ่นะพี่น้องโคมาสุ รุ่นนี้ครับ ไม่ใหญ่แต่ได้ลึกใช่ไหมคิดเหมือนผมไหม รถเกี่ยวยังลงไม่ได้หรอกตรงนี้นี่ รอประมาณสองปีนั่นแหละ ถมสระไหมครับ อย่าล้อเล่น ไม่รู้ว่าเขาจะได้วิ่งไหม มาตัดคันเดียวครับ เดี๋ยวเก็บปลาไว้ขึ้นก่อน ไหนวะเมื่อกี้วะ โอ้ตกโคลนตรงไหนเมื่อกี้ นู่นนู่น ตัวใหญ่อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บลงสระขึ้นสงสารมัน โอ้ เออ ไปวางไข่ไป น่าจะยังไม่เคยถ่ายรุ่นนี้นะผมนี่ PC สองร้อยรุ่นหกนี่ ปลื้มปิติการโยธาครับหรือว่าหจกหนองบัวบาน ใช่ไหมพูดถูกไหม อันตรายด้วยนะ ไม่แน่ไม่นอนครับ ดินใหม่เอามาถมสระเก่านี่ไม่แน่ไม่นอน ลงมาวบทีหนึ่งนี่อยู่เลยนะไม่น้อง น่าจะเอาแค่นี้แล้วมั้งในแตงขอบแล้ว โอ้ อดได้ฟังเสียงรถดำเลย อยู่ทางทิศตะวันออกครับหมู่บ้านหนองบัวบาน ร้อยเจ็ดห้าแล้วมั้งนั่น น่าจะเล่นกันหลายวันแล้วแหละนี่ สองสามวันแล้วมั้ง แต่ถ้ารถดำเยอะก็น่าจะไม่นานครับ นี่ยังไงลือเขาขึ้นไปหมดแล้ว ผมก็เพิ่งเข้ามาครับ อู้แต่ว่าไวจัดแล้วนี่ ไวจัด ยบยบแรงครับยบแรง ไปเป็นหน้าที่ของรถไถละมั้งทีนี้ คิดว่านะ เราจะไปคุยกันต่อครับหรือยังไง เดี๋ยวไปใส่ดินกันต่อครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงหกล้อคันนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะโหดจนนั่น รอสักครู่ครับ